เปลี่ยนบ้านเป็นฟิตเนสนะครับกับ MOTOCOTO นะครับ Workout Stepper นะครับ ใช้พื้นที่เพียง ศูนย์จุดสองเจ็ด ตารางเมตรครับ พับเก็บง่ายออกกำลังกายได้ทุกที่ครับ สิบสอง ระดับแรงต้านครับเผาผลาญไขมันเสริมสร้างกล้ามเนื้อทั่วร่างกายนะครับ นี่คือ MOTOCOTO นะครับ เครื่องออกกำลังกาย บี ที Sport Workout นะครับ Stepper นะครับ เปลี่ยนบ้านเป็นยิมส่วนตัวนะครับกับ MOTOCOTO บี ที Sport Workout Stepper นะครับ เครื่องออกกำลังกายสุดล้ำนะครับ ที่ให้คุณสัมผัสกับประสบการณ์การพายเรือเสมือนจริงนะครับ ด้วยดีไซน์กระทัดรัดใช้พื้นที่เพียง ศูนย์จุดสองเจ็ด ตารางเมตร เหมาะสำหรับทุกบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูฟังก์ชันเด็ดๆที่ต้องมีกันนะครับ ก็คือ สิบสอง ระดับแรงต้าน ปรับความเข้มข้นได้ตามความต้องการนะครับ ดีไซน์พับเก็บได้ไม่เกะกะประหยัดพื้นที่สุดๆนะครับ นั่งสบายเบาะหนัง พี ยู หนานุ่มและระบายอากาศได้ดีครับ เงียบสนิทนะครับ เป็นเทคโนโลยีลดเสียงรบกวน ออกกำลังกายได้ทุกเวลาไม่รบกวนคนรอบข้างนะครับ หน้าจออัจฉริยะแสดงผลแคลอรี่ แสดงเวลาและแสดงจำนวนครั้งนะครับ จำลองการพายเรือแบบสมจริง เผาผลาญไขมันสร้างกล้ามเนื้อทั่วร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนขาหลังและแกนกลางลำตัวนะครับ จะส่งรวดเร็วนะครับ รับประกันโดยซัพพลายเออร์นะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว